ของฝากจากบ้านกลางถึงมือแล้วเด้อจ้ะเด้อ ตะมนเอ้ย ป้าไหม ยายสวนปลาไหลเด้อ น้องบิ๊ก น้องบอส พ่อใหญ่ไส้ เพิ่นเอาอันหยังเกาะพี่น้อง บักปาง บักปางมันจะหน่วยน้อยกว่ามะยงชิดเนาะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเปิดของฝากจากเขื่องใน นี่นะคะพี่น้อง เห็นบ่ นี่นะคะ อันนี้เป็นบักปาง มะปรางหวานเนาะ ลูกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งมะยงชิดเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ โอ้ย มันกะสิโพด อันนี้มะยงชิด เบิ่งใส่กันติละค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่แหละเนาะ เบิ่งแนวใดล่ะฮะ เนี่ยค่ะ อันนี้มะปรางหวาน อันนี้มะยงชิด จริงๆ แล้วต้องรอให้มันสีเข้มกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งเก็บมา นี่มันยังมีส่วนที่เขียวอยู่ นี่ค่ะ อันนี้มะปรางหวาน อันนี้บักปรางหวานเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มะยงชิด เนี่ยค่ะ แตกต่างกันบ่หน่วยเพิ่น เนี่ยค่ะ ของฝาก อันนี้ของฝากจากอำเภอเขื่องนะคะ มะปรางหวานบ่ทันได้ อันนี้เนาะ บ่ทันได้ล้าง อยากซิมอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันมีคราบยางมันนะคะ เดี๋ยวมันจะคันคอ อันนี้ก็บ่ทันได้ล้างคือกัน มะปราง ซึ่งเฮาเก็บมาแต่มื้อเช้าแล้วค่ะพี่น้อง เก็บมาแต่มื้อเช้า คิดว่าบ่น่าจะแม่นต้นที่อยู่นานะคะ น่าจะเป็นต้นที่อยู่เฮือน สงสัยเพิ่นเก็บมานี่คือเพิ่นย้านงัวไปผ่าต้นมันแล้วเฮ็ดให้มันโลนเพิ่นก็เลยเก็บมาก่อนนะคะ จริงๆแล้วต้องรอให้มันเหลืองกว่านี้เนาะ เนี่ยค่ะ แตกต่างกัน แตกต่างกันอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ก็คือมันเหลือง เหลืองหลายแล้วเนาะมะปราง ตัวนี้ต้องรอให้มันเหลืองส่ำมะปรางแหน่จักหน่อยจึงเก็บมานะคะ นี่คือความแตกต่างของมะปรางกับมะยงชิดก็คือหนึ่งขนาดนะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ย ตัวนี้จะออกเปรี้ยวอมหวาน อันนี้หวานอมเปรี้ยวนะคะพี่น้องตามที่เฮาได้ชิมมาแต่ว่าต้องให้มันสีเข้มกว่านี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เปลือกมันจะหนากว่ามะปรางนะคะ เปลือกหนากว่าแล้วก็กรอบนะคะ หน่วยใหญ่กว่านะคะ ที่สำคัญใหญ่กว่าเนาะ เนี่ยเพิ่นก็เก็บมา สงสัยรอบหน้านี้เฮาต้องเก็บ สงสัยรอบหน้าเฮาต้องเก็บมะยงชิดไปคืนเพิ่นบ่จักพี่น้อง เด้อมันบ่ค่อยเห็นเนาะ <coughs> นี่ของฝากอีกกะละมังหนึ่งนี่คือแบ่งเป็นสามพูดแล้วเด้ค่ะพี่น้อง แบ่งเป็นสามพูดเนาะ นี่เพิ่นฝากมาให้มะปรางหวานกับผัก ผักปลอดสารพิษมีหยังเนี่ยค่ะพี่น้อง แดนแดนแดนบ่ได้กินโดนและเด้นี่ไผฮู้แน่นี่เอา ของแซ่บอีสานเด้นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆ เด็กน้อยสมัยนี้คือสิบ่ฮู้หรอกค่ะพี่น้อง เอาผู้ใดทายถูกนี่เอา ผักอีฮีนเด้อค่ะพี่น้องนี่ เนี่ยผักอีฮีน กินกับป่นกับแจ่วแซ่บเลยล่ะค่ะนี่ โอ้ทางพี่มาอยู่ทางพี่ทางนาสลวยนี่ หากินยากแทบสิบ่เห็นละเด้ค่ะพี่น้องนี่ นี่แถวอำเภอเขืองนี่ยังมีอยู่ผักอีฮีนนะคะ อันนี้ผักกาดตีนหมี คั้นส้มกะแซ่บค่ะผักกาดตีนหมีเพิ่นก็มาฝาก ปลาไหลเพิ่นน่าจะ ปลูกเองอยู่นะคะ เนี่ย ผักอีฮีนเนาะ ผักอีฮีนเราจะมากินกับป่น หลายเติบอยู่ ผักชีต้นหอมก็ฝากมาให้พี่น้องเอ้ยทางพี่ก็พอได้กินอยู่แต่ว่าเอื้อย หลานทางพุ่นก็อยาก ให้ได้อยากได้กินมึงเนี่ย ฝากมา ผักบุ้งนา เบิ่งแหน่ล่ะเอื้อยข่อย จักเอื้อยจักหลานละ จักเอื้อยจักหลานละเก็บมาให้ เนี่ยค่ะ ของฝากแบบบ้านๆ เฮา คิดฮอด คิดพ้อกันกะ โรคภัยไข้เจ็บมันไปหากันบ่ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ล่ะ เอื้อยข่อยก็ได้ ผักบุ้งนายอดอ่อนๆ อวบๆ กินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ เอื้อยน้องทางพี้ ลูกเต้าทางพี้อยากไปหาก็บ่กล้าไปหาแล้วพี่น้องเอ้ย ย้านโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ทางพี้สิไปหาทางพุ้นก็ย้านทางพุ้น ย้านทางพี้ ต่างคนต่างย้านกันนะคะ เนี่ยค่ะ ผักอีฮีน แล้วก็ เดี๋ยวเด้อ เดนเทน อ้าย นี่อีกอย่างหนึ่ง รอบที่แล้วเนี่ยเพิ่นก็ฝากมาเด้ค่ะพี่น้อง รอบนี้ก็ฝากมาอีก นี่ ผักกระเดิดตากแห้งค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งเนี่ยล่ะ ผักกระเดิดตากแห้ง ปลาซิวอ่าก็มีเด้อค่ะพี่น้องนี่ เบิ่ง เพิ่นตากแห้ง ตัวใหญ่เนาะปลาซิว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะปิ้ง แล้วก็ตำป่น ตำป่นแห้ง กินกับผักอีฮีน เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่เนาะ เนี่ยค่ะ ปลาซิว ปลาซิวน้ำซีนะคะ ถ้าแถบอำเภอเขื่องบ้านที่อยู่ก็คือมันจะมีแม่น้ำซีเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอามาจากหนองใดสาใด แต่ว่าเฮือนก็อยู่ใกล้ติดลำน้ำชีนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาซิวตัวใหญ่เลย โอ้ย จะแม่นเพิ่นคิดฮอด ฝากมาให้เบิ่งเนี่ยล่ะ ผักกระเดิดตากแห้ง คลิปนี้ก็มาเปิดของฝากให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ของฝาก พี่น้องคิดฮอดคิดถึงกันเนาะ เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ โอ้ย แต่หลายปีแล้วเด้นี่ แต่ไปอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยได้เป็น 10 กว่าปีแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้กินผักอีฮีนโดนแล้วเด้ค่ะ แต่กี้ก็อยู่อำเภอเขื่องเนาะ มาอยู่นาจะรวยนี่ก็บ่ได้กินแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางพี้เขาเจ้ามีหรือบ่มี แต่ว่าก็บ่เห็นเนาะ อยู่นาเฮาทางพี้ก็บ่เห็น แต่ว่านี่ค่ะ เพิ่นฝากมาให้ ผักอีฮีนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปิ้งปลาแล้วก็ตำแจ่วนะคะ พี่น้อง ตำเป็นแจ่ว เป็นป่นผง กินกับผักอีฮีนนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็มาเปิดของฝากให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังดอกค่ะ ก็อยากส่งให้เอื้อยให้แม่ทางอำเภอเขืองเบิ่งนะคะ ว่าของฝากที่ได้รับจากเขืองในนี่ได้แล้วเนาะ นะคะ ถ้าแม่นรอบหน้าบุรุษไปรษณีย์มาส่งของ กะเดี๋ยวสิฝากมะยงชิดไปให้ชิมนะคะ กลับกัน อันนี้เพิ่นเอามะปรางหวานมาแลกแล้วนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วค่ะ จบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย